ทุกคนพร้อมแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนตั้งจิต ตั้งใจ ขอ set intention ขอเชื่อมต่อกับองค์ความรู้ภายใน ขอเปิดศักยภาพของตัวเอง ที่เคยมีแต่กาลก่อน ขอดึงเอาศักยภาพของตัวเอง ทุกๆตัวตนของเรา ที่เราเคยเป็นใคร มาจากไหน มาทำอะไรที่นี่ ขอให้เราได้จดจำตัวเอง ได้ฟื้นฟูศักยภาพของตัวเอง ทุกๆมิติ รูปธรรมชั้นสูง ท่าน Higher Self ทุกๆตัวตน ท่าน Ascended Master ทั้งต่างดาวทุกๆมิติ ทุกๆดวงดาว ทุกๆจักรวาล วันนี้ ลูกจะขอเปิดฟื้นฟูศักยภาพ นำเอาองค์ความรู้ต่างๆที่มี ได้เข้ามาอยู่ในร่างกายนี้ ขอเปิด ดี เอ็น เอ ทุกคู่สาย ทุกๆสัดส่วน เปิดเซลล์ทุกเซลล์ ขอฟื้นฟู พลังอันศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ฟื้นฟูความทรงจำ ที่เคยมีแต่กาลก่อน ขอให้ทุกท่านทั้งหลาย ได้เข้ามารวมตัว รวมใจ หล่อหลอมเป็นหนึ่งเดียวกับเราณขณะนี้ เราจะขอนั่งสมาธิ เพื่อจดจำ เพื่อฟื้นฟูศักยภาพที่เราเคยมี ขอให้ทุกท่าน ทุกแฟกเมนต์ของเรา ทุกๆตัวตน ได้เข้ามาหล่อหลอม รวมกันเป็นหนึ่งเดียวกับเราด้วยเถิด และเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว ขอให้ทุกคน นั่งในท่าที่สบาย หายใจเข้าลึกๆ ทำสมาธิ หายใจเข้าออกลึกๆสามครั้ง หรือเราจะทำสมาธิแบบแปดสี่แปดก็ได้นะคะ และวันนี้ ท่านผู้ที่จะนำพาเราไป ทำสมาธิในวันนี้ ขออัญเชิญท่านเมตาตอน ช่วยนำพาพลังอันศักดิ์สิทธิ์ นำพาลูกให้ได้ทำภารกิจในครั้งนี้ด้วยเถิด หายใจเข้าลึกๆ กลั้นไว้ หายใจออกยาวๆ หายใจเข้าลึกๆ กลั้นไว้ หายใจออกยาวๆ หายใจเข้าลึกๆ กลั้นไว้ หายใจออกยาวๆ ผ่อนคลายสบายสบาย หลังจากนี้ ขอให้ทุกคน นึกถึงภาพลำแสงสีขาวประกายเพชร ได้ส่งลงมา เป็นท่อลำแสงที่ยิ่งใหญ่ ส่งลงมายังจักระที่เจ็ดของเราณขณะนี้ ลำแสงสีขาวประกายเพชร ได้เปิดจักระที่เจ็ดของเรา และแสงสีขาวนี้ ก็ได้ไหลลงไป ยังจักระที่หก จักระที่หกของเราเปิดออก บริเวณตาที่สามของเรา ลำแสงสีขาวนี้ ก็ได้ไหลลงไป ยังจักระที่ห้า จักระที่ห้าบริเวณลำคอ ได้เปิดออก ลำแสงสีขาวนี้ ก็ได้ไหลลงไป ยังจักระที่สี่บริเวณหัวใจของเรา ได้เปิดทำการออก เมื่อจักระที่สี่เปิดแล้ว แสงสีขาวนี้ก็ได้ไหลลงไป ยังจักระที่สามของเรา บริเวณช่วงท้องของเรา จักระช่วงท้องก็เปิดออก และลำแสงสีขาวนี้ ก็ได้ไหลลงไป ยังจักระที่สอง บริเวณหน้าท้องของเรา จักระที่สองก็เปิดออก แสงสีขาวนี้ ไหลลงไป ยังจักระที่หนึ่ง บริเวณก้นกบของเรา จักระที่หนึ่งเปิดออกจากกัน เมื่อเราทำการเปิดจักระทั้งเจ็ดนี้แล้ว จักระทั้งเจ็ดก็ได้หมุนวน เปิดออกจากกัน หลังจากนี้ ขอให้ทุกท่าน นึกถึงภาพเชื่อมต่อ พลังงานธาตุทั้งสี่ ก็คือดิน น้ำ ลม ไฟ พลังงานธาตุทั้งสี่นี้ ก็ได้หมุนวน หล่อล้อมเป็นหนึ่งเดียวกับจักระทั้งเจ็ดของเรา เชื่อมต่อหมุนวน เปิด Activate ไหลลงไป ยังบริเวณขาทั้งสองข้างของเรา พุ่งตรงขึ้นมา ยังบริเวณร่างกายของเรา แขนขาของเรา ทั่วตัวของเรา เปิดทำการ Activate เป็นรูปดอกบัว ทั่วบริเวณร่างกายของเรา จักระของเรา ทุกๆสัดส่วน หมุนวนเป็นดอกบัว กระจายออกไป ทั่วทั้งร่างกายของเรา ดึงแสงสีขาวนี้ขึ้นไป เป็นจักระดอกบัวที่สูงขึ้นไป สูงขึ้นไป บนท้องฟ้า เชื่อมไปยังจักรวาลต่างๆ รวมกันได้เป็นร้อยแปดจักระ เปิดทำการ Activate ดี เอ็น เอ เปิดรับรู้ทุกๆสัดส่วน ทุกๆตัวตน ท่าน Higher Self ทั้งหลาย เพื่อนต่างดาวต่างมิติ ต่างก็ได้เข้ามา แสดงความยินดีกับเรา ณ ขณะนี้ ขอให้ทุกท่านลองมองดูสิ ทุกท่านเห็นเป็นท่านไหนบ้าง ท่าน Higher Self ทุกๆตัวตน ท่านพ่อพระอาทิตย์ ท่านเมตาตรอน ทุกท่านอาจจะเห็นแตกต่างจากเราก็ได้นะคะ เมื่อทุกท่าน ได้เข้ามา ร่วมแสดงความยินดีกับเรา เปิดฟื้นฟูศักยภาพ เพื่อนต่างดาวทุกมิติ ท่าน Ascended Master พระแม่ธรณี พระแม่คงคา ท่านพ่อโพไซดอน ท่าน Archangel ทั้งสี่ คือท่านไมเคิล ท่านราฟาเอล ท่านยูเรียล และท่านกาเบรียล รวมถึงทุกๆตัวตน ได้เข้ามาหล่อล้อมเป็นหนึ่งเดียว อยู่ในร่างกายเราณขณะนี้ เมื่อพลังงานอันยิ่งใหญ่ของท่าน หล่อหลอมเป็นหนึ่งเดียวกับเราแล้ว พลังงานทุกสัดส่วน ได้พุ่งขึ้นไป ยังบริเวณตาที่สามของเรา ณ ขณะนี้ ขอให้ท่าน ได้เปิดพลังงานภายใน ตาที่สาม เปิดเซนส์ทุกเซนส์ ทุกประสาทสัมผัส ไม่ว่าจะเป็นรูป รส กลิ่น เสียง ทุกๆตัวตน ทุกๆมิติ ท่านได้หล่อล้อมเข้ามาในร่างกายของเรา หมุนวนเป็นพลังงานที่ยิ่งใหญ่ เราได้รับรู้ถึงพลังงานอันนี้ อัดแน่นไปด้วยทุกเซลล์ กระตุ้นประสาทสัมผัส กระตุ้นทุก ดี เอ็น เอ ของเรา เปิดออกทุกคู่สาย ขอให้ทุกท่าน ได้เชื่อมต่อ และรับรู้ ถึงความรู้สึกนี้ ทำความสงบนิ่งอยู่สักครู่ หลังจากที่เราหล่อหลอมเป็นหนึ่งเดียวกับท่าน เราก็จะเห็นภาพดวงไฟอันใหญ่ วงกลมที่ใหญ่มากๆ อยู่บริเวณร่างกายของเราได้เปลี่ยนเป็นร่างกายแสง เป็นดวงไฟสีขาว พร้อมกับบรรดาไฟหลายๆสี ที่เปรียบเสมือนภาพแอตมาของเรา หมุนวนกระจาย อยู่ในลำตัวของเรา แผ่กระจายออกไปทั่วตัวของเรา นี่คือภาพจิตเดิมแท้ของเรา ก่อนที่เราจะลงมาเกิด ตรงกลางคือดวงไฟ เป็นไฟที่แสงสว่างมากๆ พร้อมกับบริเวณ ด้านบนล่างคือพลังงานดิน น้ำ ซ้ายขวาคือลมกับไฟนะคะ หลังจากที่เราหล่อหลอมเป็นหนึ่งเดียวกับท่านแล้ว ขอให้เราทุกคน ขอบคุณท่านทั้งหลาย ที่ได้เข้ามาในวันนี้ ที่เข้ามาหล่อหลอมร่างกายของเรา ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ